สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาถอดนะครับล้างไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้อาการก็คือสตาร์ทอืดนะครับ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ อ่าเป็นประแจตัวทีนะครับ ไขควงแบนนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ สิบเจ็ด นะครับ สิบสี่ นะครับ ด้ามกันฟรีนะครับ คีม แล้วก็ชุดไขควงตอกนะครับ อ่าแล้วก็เป็น อ่าชุดสำหรับดูดลูกปืนนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับขั้นตอนแรกก็ให้เราถอดขั้วแบตก่อนนะครับ โดยจะต้องอาถอดที่ขั้วลบนะครับ หรือจะถอดทั้งสองขั้วเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นประแจเป็นข้างปากตายเบอร์สิบสองนะครับ คลาย น็อตยึดสายไฟนะครับที่เข้าตูดไดนะครับ พร้อมกับดึงปลั๊กออกด้วยนะครับ ปลั๊กเสียบที่ตัวชุด solenoid นะครับ นี่ครับชุด solenoid ชุด automatic นะครับสตาร์ทนะครับ นี่ครับน็อตออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กนะครับ เรียบร้อยครับหลุดออกมาเรียบร้อยนะครับปลั๊ก จากนั้นก็ใช้เป็นประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันน็อตยึดไดนะครับ จะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ บนกับล่างนะครับ นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ขันออกนะครับ ครับจากนั้นก็หมุนนะครับหมุนออกนะครับเราจะตัวนี้เราจะดึงออกเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับตัวล่างนะครับ ส่วนตัวบนก็ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ หมุนออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ประแจนะครับแหวนข้างนะครับ จับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับหมุนนะครับออกเรื่อยๆนะครับ มีพื้นที่แคบนิดนึงนะครับ ครับนี่ครับก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ จุดที่เราดึงขึ้นนะครับ นะครับก็จะติดนะครับด้านล่างก็จะติดนะครับ ผมใช้ผมจะใช้วิธีดึงขึ้นด้านบนนะครับอ่าโดยการถอดน็อตยึดนะครับเหล็ก วัดนะครับ ระดับน้ำมันนะครับ เพื่อหลบ ตัวไดนิดนึงนะครับ นี่ครับจากนั้นก็จะดึงขึ้นทางช่องนี้นะครับ นี่ครับ หรือถ้าใครจะเอาลงล่างก็ได้นะครับ นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับหมุนหาช่องออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นประแจตัวทีเบอร์สิบสองนะครับคลาย นะครับ น็อตยึดสายไฟตัวนี้จะเป็นตัวจาก automatic นะครับเข้าตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับแล้วก็ใช้เป็นประแจแหวนข้างปากไตเบอร์สิบนะครับ คลายน็อตยึด ตัวตูดมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ จะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ก่อนถอดก็ทำการ mark ไว้นะครับ เพื่อจะได้ขันนะครับเข้าแน่นเท่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไขควงแฉกอีกสองตัวนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าไม่ออกต้องใช้เป็นไขควงตอกนะครับ นี่ครับเพราะว่าป้องกันหัวรูดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ดึงฝาออกมาได้เลยนะครับ ใช้ค้อนเคาะนิดหน่อยครับ นี่ครับก็จะออกมาทั้งชุดนะครับจากนั้นก็ใช้เป็นประแจตัวทีเบอร์แปดนะครับเราจะถอดชุด เฟืองนะครับ เฟืองสตาร์ทนะครับตัวนี้เราจะถอดออกมา เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ นี่ครับใช้ไขควงแงะนิดนะครับ แงะฝาปิดนะครับ นี่ครับออกมาทั้งชุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเพราะว่า ฝืดแล้วนะครับลูกปืน นี่ครับ ชุดแกนนะครับชุด ทุ่นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนลูกปืนทั้งหมดนะครับ ครับจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดนะครับคราบ ผงนะครับคราบผงของแป้งถ่านนะครับ จากนั้นก็ถอดลูกปืนครับด้านหน้าผมถอดแล้วนะครับเหลือด้านหลังนะครับ แล้วก็ชุด ชุดเฟืองสตาร์ทก็จะถอดเปลี่ยนลูกปืนทั้งหมดนะครับ เนี่ยโดยเราจะใช้เป็น นะครับงัดนะครับตัว ชุดล็อกนะครับนี่ครับก็จะหลุดออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้เป็น เหล็กดูดนะครับผมจะดูดที่ตัวทุ่นก่อนนะครับสำหรับเปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่ครับ ก็จะดูดออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ชุดเฟืองสตาร์ทนะครับก็ใช้วิธีการดูดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับอีกลูกหนึ่งก็ ใช้วิธีเดียวกันนะครับดูดออกมานะครับ ซึ่งคลิปตัวนี้ผมจะไป ไปเร็วๆนะครับเพราะว่า คลิปมันนานนะครับ เวลามันเยอะนะครับก็ต้อง ไปเร็วๆนะครับ สังเกตวิธีการคร่าวๆนะครับ นี่ครับหมุนออกนะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับลักษณะนี้นะครับ นี่ครับลูกปืนก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์ตามนี้เลยนะครับทั้งสี่ลูกนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็นะครับจะใส่ลูกปืนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะทำใส่โดยวิธีการอัดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ อัดลูกปืนเข้าตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกอบชุดเฟืองนะครับ กับทัชจระบีนะครับ นี่ครับ ตรงลื่นๆประมาณนี้นะครับทัชจระบีเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบชุดสปริงนะครับ ชุด ปลอกดันสปริงนะครับแล้วก็เป็น แหวนล็อกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะใช้เป็นครีมตัวนี้นะครับสำหรับทาง ทางแหวนล็อกนะครับก็เรียบร้อยครับเข้าที่นะครับ แล้วก็ดันปลอกมาล็อกนะครับให้ให้สนิทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นทุ่นนะครับประกอบลูกปืนนะครับตามนี้นะครับ อีกด้านก็จะเป็นนะครับเบอร์นี้นะครับตามนี้ นะครับ ก็ทำการอัดนะครับอัดเข้าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ขัดทำความสะอาดนะครับ บริเวณ หน้าคอมมิวนะครับนี่ครับ แล้วก็ชุด นี่ครับ ชุดขาแปรงถ่านนะครับตอนนี้ก็จะถอดออกมาขัดทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้แปรงถ่านยังเหลือเยอะนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับก่อนจะถอดเราก็ต้อง mark นะครับ mark ตำแหน่งของแปรงถ่านนะครับ นี่ครับตัวนี้เอาค่อนข้างยากเพราะว่ามันแข็งนะครับ สปริงค่อนข้างแข็งนะครับ สปริงชุดดัน ตัวแปรงถ่านนะครับ นี่ครับออกยากนะครับต้อง ใจเย็นๆนะครับ ครับออกค่อนข้างยากนะครับต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ นี่ครับต้อง ใช้ครีมนะครับ ดึงนะครับชุดสปริงแล้วก็ดันชุดแปรงถ่านออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำความสะอาดนะครับแล้วก็ เช็คนะครับ ความต่อเนื่องนะครับ นี่ครับมันจะมีอยู่นะครับคู่หนึ่งนะครับที่ จะถึงกันนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะไม่ถึงกันนะครับ แต่ถ้ามันถึงกันทั้งหมดตัวนี้คือ ใช้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวอาจจะช็อตนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เช็คชุด ขดลวดนะครับ นะครับชุดแปรงถ่านเช็คลงกาวนะครับความต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ จริงๆชุดนี้นะครับไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะเช็คก็ดีนะครับ เพราะว่า ตัวไดสตาร์ทมันยังทำงานอยู่นะครับ ต่อไปก็ใช้เป็นไปตัว T เบอร์สิบนะครับ ตัวนี้ผมจะถอดชุด ก้ามปูนะครับ ของ automatic นะครับ มา ล้างทำความสะอาดนะครับ คราบจาระบีนะครับ นี่ครับ ก็จะ นี่ครับถอดออกมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทาจาระบีใหม่ลงไปนะครับ หล่อลื่นนะครับ เดี๋ยวจากนั้นก็ประกอบกลับคืนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ใส่ทุ่นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะโผล่มาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ชุด อ่าเป็น ขดลวดนะครับ นี่ครับตำแหน่ง ต้องตรงกันนะครับ ตัวนี้จะมีเป็น ตำแหน่งล็อกนะครับ เสื้อกับตัวขดลวดนะครับ จะตรงกันอยู่นะครับ จากนั้นก็ใส่ชุดแปลงถ่านลงไปนะครับ ให้ตรงกับที่เรา mark ไว้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ใส่ชุด ฝาครอบนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับลงไป ตอนนี้ยังไม่ต้องขัน ตึงนะครับ เราจะร้อยน็อตตัวยาวก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นปัจจัยตัวที่เบอร์สิบนะครับ ขันให้ตรงกับที่ mark ไว้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ทีแล้วก็ขันไขควงแฉกได้เลยนะครับ ต่อไปก็ใช้เป็นประแจเป็นแค่ปากตายเบอร์สิบนะครับ ขันล็อกชุด สายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่จระบีนะครับ นี่ครับทาจระบีบริเวณเฟืองสตาร์ทนะครับ นี่ครับเฟืองสตาร์ทชุดเฟืองเตะนะครับ ทาจระบีลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ประกอบเข้าตำแหน่งนะครับ ใส่ฝาครอบนะครับ ฝาปิดนะครับ อันนี้เคาะลงนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อตล็อกนะครับสามตัวนะครับ แล้วก็นะครับขัน ให้แน่นนะครับ เป็นประแจตัวทีเบอร์แปดนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ นะครับ เมื่อขันแน่นนะครับได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งชุด ไดสตาร์ทนะครับ เข้าตำแหน่งนะครับร้อยน็อตแล้วก็ประกอบชุดสายไฟนะครับ ชุดปลั๊ก ตัว automatic นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบขั้วแบตนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการสตาร์ทนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่อืดเหมือนตอนแรกนะครับ อีกรอบนะครับ ก็สตาร์ท นี่ครับ ติดง่ายเหมือนกันนะครับ นี่เป็น หมดขั้นตอนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ